โอเคสตาร์ทสบายดีท่านผู้ชมน้องมานโขมาพอรกันคือกันสบายดีท่านผู้ชมมาพอก,กันทางช่องอีหลาวข้ามมวลพี่น้องอาหามื้อนี้กินตำตีนน้ำกันจ้าตำตีนยยอะๆจ้าตำตีนไก่ตำตีนไก่เย่ะๆจ้าผักกั๊บมิถานีเอาหน่อไม้ในหมู่ม,มาเอาอกระลำเ,เด็กมาเได้พี่น้องฟังไปเบอร์จูบสุด อย่าลืมให้กําลังอกกําลังใจให้สาวห่อผักเฮาแน่เด้อด้วยการกด s u b s c r มาๆๆเออมาถ้วยถ่วงขึ้นมาเลยนะกินแล้วก็กินแค่นี้อมันเบิดย่างของย่างกับถ้วยหั่นนี่มาทอดะถ้วย งหมัังเอปานเตอากอเกี่ยวคนนะ้ีจะมอยู่ลุงนีติงหน่อยเถอะโอ้แม่ว่าแสบซื้อแม่ว่าแสบซื้อะ เราสื four, ่อสองลชุกชืดมา้อชุดวันทางแพ็กเนีขันทีมอย่เมายีมจะมาชิมกับต่มาแล้วให้ชูน่ชิมขันทีมแม่ต่อพยายากูกินกระแสเวลาเวลาแสบเลยเรางามน้องั กูก็ที่ดอกว่าเราแล้วพี่น้องหยาพี่น้องจำดึงเกือบอีแตะไม่ยังขาดอีกบ้าูแบบมันขั้นขแล้วก็เก้าเก้าน่งงพัยาสั่นสามันได้ยาขาวแต่เอาเพราะว่าขั้นล้วเป็นตุ้มนินอยเป็นฟืนนะเถ้าแล้วพรเป็นแนวนี้เลยบ้ลุกบ้าจังเลยถือถือถือือ ทำรั้ม่ะเธไม่ต้มะไอห่สเพียงสพ่งดางขาวสำพ่าด่างขาวน้ำคุนงงางโตงโตสีโตข้าวโตไมต้มน้องาวเก่าเนาะไม่มาเจ้าแกงนีขาวกเก่าเนาะขาวกเก่าแล้วขาวากาศจสุดรั้ลายเม็ดลายปื๊ๆนาะแล้เราไม่ชิม

ผัดเจ็ดไก่ั้งไงทั้เงาแล้วอ่ะครั้งแรกมาชีวิตผัสาคนสุด้า่ขวยเห็นคลิปแล้แม่งเนาะแมมรน้สกจมกุศลอยากกินหอดหัวใเออมไม่เป็นไงกดแช่เนี่ย มันทอดผัวแล้วมันแร่ซึ่ดมัค่ะคือแรกเป็นเซลยวตกต้องเมานะชารเทนโอเขาเครือไม่ดนเนาะเครืออ่องเครื่องป้เครื่องเขาฝากอ,อ,อ่ะแล้วยังตันไม่ฟั่อะไรเอามาบุญมาโมบุญเน กัดมันคำเบืองเจ้มอเห็มาพอเวลาำเือเทียวตะเกาละโตจวะบุกินเมันกบมาละเพื่อมันบุญเทียวบุญบอสโมบุญเยะมันมันเทียวลยาอแกะเอ ใ,ในเมืองเหมือนกันเวลาอ็เอมืองปเอาหนังไปลุกมันจะมานอกมนนาเขาเลยดนแบบไม่ถึงตัวม่เทสนนันไหนมิตอรมารับนบ้านคอยกับบไมมีเพียงในเถ้แะอ,อ,อันนี้มิเตมมรอรารบยันคือเพียงเราเบอะาหึขอไม่เลพี่น้องเอ้ อลบทบ้านประกาศทั้งเล้อพี่น้องอ้ลวน้อจ้าสวัสดีลลาตน้าอ้มพี่น้องอมป่เอาีะต่มกระตานมมรีบมันชิวก็ตุ้นเดี๋ยวหาบสิน้องด้บรลลก ทัังน้ำเหืองกล้อง iMac Air เฉงน้ำปรยแม่งก้นห่าน้องก้อนแ่นตัวเยอะเลยคูได้เป็นผัวงั้อโทษด้วยติดบกุ้งอ จะไปหาม่เห็แม um, ่กนอะไรงอ้าลตาแ้มันาลไม่รง้ข้าหนึ่งจานเลยเนบิ้ี้เินใเยสามไม่ได้ขับก็ขับแต่จะปองตามไม่ได้มันลงื้อกรใสมันมี้หันไหนว่มีจะบบพาหนะไม่ไดหบอก แม่ตกรเบื้อ่กัะเบ้งกือกระ้กเบื้ก็ตามนหของมักสาวอเคพี่น้องเยนี่

เน่ยต็แค่ตอวาตงไว้ก็ต่อแต่กยงคันมาทุ่มจะว่ากนี่ยคนให้แต่ก็ชีวาสุกการักันักบุบบับลยเข้าไงกทาเสียกิีถกินดูท้งหนาไปแม่แบบไอ้ตัวเาจัหัวเพียงแต่เ็บอกกันพอคิดว่าตึ้เาเืออันนี้พัก่็เิมาเวาแลก็ประกาศนะรเไแล้ ล้วก็ว่าแล้วพอน่้ามกผ้าแตกาหลังแล้วก็ออกลวลหลังใจสุ่ยแล้วใส่แล้วก็หลังเราว่าวอะไเห้าไปพงังม,มนี่กินตเสียสิใส่ดเียแต่้เกมนี่มาโก้กูวาไปหามหัวเหมนหัวมเลยครัเนาะ <c oughs> อ้าวเห็นหัวเนาะคุณจั คืไอตุนบันยกจะกระพักนะอย่างจะ<ๆ>เหมือนว่าพักกันาเตกรพักพักตื่นแลวกนะพกกระพังว่านเหมือนเดิมเ้ดอกม้พาจังวอัดตัวนนอหเงยะพวันต่นแตวาเว่นี้นหาตจะใมาพ่งมางานนับตั้งแล้นเนาะ ให<ค>้กระทั้งที่เศร้าไว้ประมาณ1หานาทีถึงพระบาท100ตาวพระบาท4ตัวเป็นพระบาทเราจ่แชรกก็จะบอกประกาศนะประกาศได้เดี๋ยวการลุโตัวประกาดแล้วเดี๋ว บานราตอะไาดิเนตนสุรายนตาตาบินหูกระสุนให้กระจงเลยเนียเรานมาบอกว่าทำไมอุลตรานั่น้ำวกเราไปอยู่้นไม่นะบุพอพออดแตมกพดอยู่

แม่ค่ะมันเป็นพุทธวั้นวัดร่อวไอ้ริ่มเอก้แม่พอพอของเหลาอ้น่าบ่เคยยว่าวโตอโตานไ้องแล้วัโตน้ยใหวให่เราอยู่บ้านที้เราเป็นไรเราีใ่้าว้าหลินหยัง ใส่ไเนาะใส่้งใส่เนเวลาเึ้นมารน่เออเวาเปนมารน่ก็ตักานะครัเนาใส่เออมาบอนะนะเดกเลครับพวอก็ได้พามาเนาะเนี่ยเราไปกวาพัพยาตาคนเราลว ขวดระยันเสาโลตาละลาเราไปอะไงัลอบลอลอให้ข้หัอยบริษัทผมวาณปากเรเตลอปากขให้ไปลอบตาหมอใช้เป็นตัดผมเป็นภาษ อือเพราะว่าเจ้าก้านใหพัดอืออเรีีกานตาดึงดรดตาดึงระตุนให้านกระปนั่นเรียบพี่น้องทางมกันตรตแล้วินเขาจังตัวน้ำไห่เน่าไรอย่างี้ยแกอือกระปะกรเตไรก็ได้ยูานบังเกอรพี่น้องเอ้ย เราทุนตลอดไม่ได้กินข้าวแรงอันนี้นะถือไม่ได้กินข้าวแรงกินแล้วแปลออกจำปวยจำปวยคนจำเยจำปวยจปวยจานเะเรื่องประกันภัยเลวันตนแล้วมันจะใเอาแตใครใครไหนาไนหน้าไมาไอ่เนาะ งานจับตุ่มงานซุ่มุ่อืตองซุ่มกันเนอะอืตองมีความต้อการเยอะแลวบ้านเยอะอือตารังบ้านเาแคบตัวแคบตัวเะอือจะพูดไหมคจใ้อาจเต็มอจะให้เธอให้หน้าเลยเนาะอือให้มราที่ในมือจมาเปิดน้ำพัก เป็นสหมอเลขก็ับอยูน่าใขันอันจมันบราขัได้ผู้บ่าวที่จะว่าขี่รถไปตกหนองทัยังมนบ่หม่ขึ้นค้อมผันเนี้ไปกับผู้บ่าวมักระากัน่ยเงี้ยเคือไข่ กูว่าเราจัดน้ำก้นจัดพันธีมากพี่สงกูว่าอยู่ว่าป้ารจั่ป่กูวาก็บ่าบนนอกนะชงค่ะอะไรยู่จัดอะไรไทยม่นวดอีกค้กูบาเ่เชียมหนวดแบ่แม่ได้ม่นวดแบบเสเทแบบคือในเมืองค่ะนะ ก็จอดนี่เองวดละมันนอกไงนะกูจะไปรูปนวดมั้ยโอ้ยท้องี่ทางกมีไล่เพื่อกะมั่งมากกว่าคนตลาดคนมากคนแบงกนังตัวนี้สย่สักลาเราเบี้ยกูให้กินตังกันเด้อ

จะได้พื่อนะบัดนองอะไรเงี้ยเช็คแขนบ่นหางค่ะหางกระต้นมาตลาดนี้กรนต้นตัิงมือตนหนองยังไ่พอจ้ตนองเพื่อสิการตลาดที่ได้เนาะงามงามกินอะไรเนี่ยราคาจิมิมก จุ๋เจ้าเอ้ยไปตุนหนองน้ำกันเลยหนองน้ำกับหนองน้ำกินต้มหีต้มก็จนหัวเทียงเอวเพราะว่าจับโทรศัพท์อยู่โสงหน่วยใช่หรือในมือตัวนี้เดี๋ยวมาดึงยทัวร์ควันยโทรศัพท์ตกกับป้านี่อยากษุกอรรถกับป้านี่ได้เลยนะรถนักชุกบัไดกับรถไปที่แท้มันเร็วไม่ได้ปดประการบุตรี ก็อนว่ามันมอดได้เสียงรถผมไม่ยินเสียงน้ำข้าวทอมันเนาะมันจะบุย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 จนขึ้นก็สิมีกิ่ตอมในเสือเนี่ยอุ้มรถขึ้นมาแล้วอุ้มบุ้มมันน้ำไหลออกให้ทอมันเดียวสองคนอุ้มมอุ้มมาเดียวคนที่อยากหัวอยวกหูอะไรต่อไปเดินเข้าไปป้ามุ้งพิเทนก็แทบเบิ้งน้ำอุ้มรถอุ้มสองคนแล้วน่าจะขึ้น แต่วันนี้กูมาอยู่ทางหลังให้อิตุนไปอุ้มทางหน้ายังบ่ขึ้นกูเลยได้อุ้มตีนมันอิตุนเลยยกแค่ไหนจะไหลออกฮะจะเบิดดูเบิดนะเสียองแซ่บปกติควายมันบด้กรไหลเออแนวมันแล้วกลวยกินเนื้ยาดิซิกินเนื้อยาละวิดคลิปให้แน่ มุ่ขอบคุณหลายๆแล้วน้องขอบใจหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมทั้งช่องของเขาให้อยู่นี่มีแห้งเด้อผักช่องน้อยๆนี่ไว้ในอบอ้อมอกอ้อมใจของบดคู่ผู้คนที่มาเบิ่งเด้อบายบายบายนะพ่อ้